สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันใน Free Fire ตอนที่ 106 นะคะคุณผู้ชม วันนี้นะครับมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บชิ้นส่วนได้ครบกี่ชิ้นส่วนนะเดี๋ยวผมขอนับก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ต้องเก็บชิ้นส่วนให้ครบ 12 ชิ้นส่วนนะครับ ถึงจะเอามาแลกชุดนี้ได้นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตรง นี่นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบมีปีกนกด้วยนะคุณผู้ชม ดูตรงกลางดิมันจะมีเกล็ดอัญมณีอยู่นะครับ ผมว่าชุดนี้เหมือนอินเดียมากเลยนะมันออกแนวอินเดียแบบเถื่อนหน่อย มางั้นผมจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่า ใส่ชุดอินเดียเถื่อนไป อินเดียเถื่อนไปลงแรง44นะครับคุณผู้ชม โอเคเปล่าโอเคเปล่ามันต้องลงแรงคนจริงกระทิงแดงอ่ะ ขอเอาคู่หูไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ผมเอาเพนกวินไปดีกว่าจะได้ผลิต ice wall ได้ในเกมแรก เกมแรกไหนมันยังซื้อ ice wall ไม่ได้ไงต้องซื้อปืนไว้ก่อน เอาแสดงในล็อบบี้กระทะโมโค แล้วก็เอากระเป๋าเหรอ กระเป๋า งั้นเอาเป็นกระเป๋า วันนี้ สวย เอาเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้ก็น่าจะใส่เป็นตัวโคโน่นะครับ แล้วก็ใส่เป็นอย่างนี้เลย มาไม่รอช้าครับ ไปลุยกันในแรง 4v4 กันเลยนะครับคุณผู้ชม นี่นะครับเป็นสวยงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมมันเป็นกิจกรรมนะคะคุณผู้ชม ห้ามพลาดเลยนะคะคุณผู้ชมมีเวลาแค่7 วันเท่านั้นนะครับ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
มีเวลาในการเก็บโทเค็นทั้งหมดใน7วันนะครับ แต่ผมลองอันนี้ดูแล้วว่าไอชุดเนี้ยมันเก็บแค่4วันมันก็ได้แล้วนะครับเหลือเวลาอีก3วันเนี่ยเราเนี่ยสามารถเก็บโทเค็นเนี่ยสามารถเอาไปแลกอะไรก็ได้เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ชุดนะครับมันยังมี skin นก แล้วก็มีอาหารของคู่หูนะครับคุณผู้ชมก็อย่าพลาดกิจกรรมนี้นะครับคุณผู้ชม ไปดูกันเลยครับคุณผู้ชม มาไปในแรง44เลยนะครับ ไปกันเลยนะครับคุณผู้ชม กดติดตามให้ก่อนนะครับคุณผู้ชมก่อนที่จะไปรับชมกันนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมลองสังเกตตรงปลายรองเท้าดีๆดิคุณผู้ชมมันจะแบบดูแหลมๆอ่ะเหมือนแบบ เจ้าของสมัยก่อนเลยเนาะคุณ จริงๆนะครับ มันดูเหมือนมากเลยมา ถ้าเกิดว่าใครบอกถูกว่าจะสุ่มไปเจอ44เกาะสวรรค์หรือ44ทะเลทรายผม คอมเมนต์มาได้เลยนะครับว่าผมจะสุ่มไปเจอด่านอะไรจะสุ่มมาเจอด่านอะไร จะสุ่มมาเจอด่านทะเลเฮ้ยไม่ใช่ดิสุ่มมาเจอเกาะสวรรค์นะครับ ขอเบาเสียงลงนิดนึงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเวลายิงกันมันอาจจะทำให้แสบหูนะครับอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพ ส่วนหูนะครับคุณผู้ชม สรุปมันจะบุกมาไหมเนี่ย เอาทำอะไรกันอยู่ตรงเนี้ยเอา
First blood.
ปุ่มค้างค่ะคุณผู้ชม โอ้เพื่อนรัดคิวอีกแล้วอ่ะไอคนนั้นอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชม เนี่ยคนนี้ชอบรัดคิวเก่งมากเลยคนนี้ผมเล่นไปสัก2-3 ตากับเขาละ
Triple kill.
สวย รัดคิวยังไม่พอยังมาแย่งชุบอีกโอ้ย อ้าว หมดตีแล้วรอเพิ่งรู้ โทษทีครับเพิ่งรู้ ตอนนี้นะครับซื้อปืนถนัดของผมเลยนะครับนั่นก็คือปืนทอมสันนั่นเองครับ แต่ละคนเนี่ยก็ตึงพอสมควรนะคุณผู้ชมแรงแพลทินัมอุ้ย แรงแพลทินัมมาทุกคนเลย โอ้ย ไม่ไหวเลย เดี๋ยวผมจะ support ฝั่งข้างบนนะคะเดี๋ยวจะให้เพื่อน อีก2คน support ฝั่งล่างนะครับคุณผู้ชม มาคุณผู้ชม ผมว่าศัตรูน่าจะบุกมาทางบกกลางหอดูดาวไม่ก็อ้อมมานะครับอุ้ยเห็นแล้วคนนึง
First blood.
Double kill.
สวย อ้าวหมดตีแล้วครับ อ้าวเพิ่งรู้ครับโทษทีครับ ขอโทษทีนะครับเมื่อกี้ผมเพิ่งรู้อะครับน้องๆคือแบบว่าเขาตายหมดตีแล้วครับ เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีของอะไรบ้าง ของครบทุกอย่างนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ของครบทุกอย่าง พร้อมลุยนะครับคุณผู้ชม เราพร้อมลุยทุกสถานการณ์ เมื่อกี้นะครับผมลองยิงฟามาทดสอบปืนนะครับคุณผู้ชมว่ามัน แบบมันต้องวอร์มปืนก่อนนะผมเคยลองแล้วแบบเวลาแบบได้ปืนใหม่ๆมาที่แบบอยู่ในแมปของใหม่จัดอันดับอะไรอย่างเงี้ย มันแบบเวลายิงมันจะไม่ค่อยแรงอะถ้าเกิดว่าวอร์มปืนก่อนมันจะแรงขึ้นนะเวลายิงศัตรูอะ
First blood.
อ้าว คือ เพื่อนเราคือแตกหมดตี้ใช่ไหมถามจริงๆไม่นะเพื่อนเราไม่จริง เฮ้ยทำไมมันไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้โดนไปเท่าไหร่นะเมื่อกี้โดนไป 2-3 นัดนะ คุณผู้ชมเห็นไหมว่าเมื่อกี้มันโดนไปตั้ง 2-3 นัดเลยนะคุณผู้ชม มันคงจะเจ็บหน้าดูนั่นแหละคุณผู้ชมมาถึงพันยาตางโคโน่ โดนไปตั้งหลายนัดนะเมื่อกี้ หลังเพื่อนหลัง ระวังมันเล็งหัว สวย มันเหลือกี่คนเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนว้าว โอ้ยฝั่งนั้นเหลือโอ้ยฝั่งนั้นเหลือ2 คน โอ้ยใครมันจะไหวว่าคนเดียวแบก